โอเคครับ รับรถ เก้าสามศูนย์ วันนี้รับรถช้านิดนึงไปกันต่อครับผม สวัสดีโชคดีมีชัยครับ นี่คือหมู่บ้านสินชัยนะครับ เป็นหมู่บ้านยูนานอีกหมู่บ้านหนึ่ง ต่อจากหมู่บ้านอรุโนไทย ถึงที่พักแล้วครับ Pha Daeng cozy coffee and home stay ครับ บ้านผาแดง อยู่ในหุบเขาเลยครับ โอ้ตรงข้ามโรงเรียนบ้านผาแดงเสียงเจียวจ้าวโอ้จีราศีแล้วลูก น้องติ๊กอยู่ไหมครับ ตามหาเจ้าของบ้านก่อนนะครับ น่าจะเปิดประตูนี้ ถ้าไม่อยู่ก็เสียงเสียงอยู่ข้างบน เสียงอยู่ข้างบนครับ อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้นั่นเจ้าของ โอ้อยู่ ไม่ต้องถอดรองเท้าไหม โอ้จัดน่ารักจัดน่ารักมากจัดน่ารักมาก
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
อ่าได้ได้ได้ครับครับผม เจ้าบ้านใจดีเลี้ยงกาแฟด้วยขอบคุณครับ
เลี้ยงกาแฟค่ะใจดีค่ะ
เออนี่เจ้าของบ้านน้องติ๊ก Pha Daeng
คุณเรียกน้อง ดีใจจังเลยเนี่ย
อันนี้อะไรครับนี่สวยมากเลย
เออก็ชื่อยิปโซค่ะอันนั้นบานเต็มที่แล้ว
ไอ้ไอ้ยิปยิปโซ
ยังเป็นสาวยังเริ่มเริ่ม
โอ้อันนี้บานบานเป็นสาว อันนี้บานเต็มที่แล้วจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือบานเต็มที่ โอ้อันนี้ เพิ่งบานจะมีสีเขียวด้วย สวยจังเลย
ไม่ใช่ค่ะอันนี้สิบห้าหยกหยกสิบหกหย่อนหย่อน
สิบห้าหยกหยกสิบหกหย่อนหย่อนอันนี้นะฮะ
อันนั้นเริ่มห้าสิบแล้ว
ห้าสิบกว่ากว่าอันนี้ สิบห้าหยกหยกสิบหกหย่อนหย่อน
จากนั้นเราเดินทางสู่สถานีเกษตรหลวงอ่างขางครับ ชมซากุระบาน สวยงามสุดๆครับ เราชมซากุระบาน รอบสถานีเกษตรหลวงอ่างขางทุกโซนทุก ที่ซากุระบานเลยครับวันนี้ สวยงามมาก ฟูลบลูม ของซากุระ ทั้งซากุระญี่ปุ่นและก็ซากุระไต้หวันครับ อันนี้เป็นโซนแรกเลยนะครับ ช่วงทาง เข้าสถานีเกษตรหลวงจากนั้นก็ เวียนชมความสวยงามของสถานีเกษตรหลวงทุกโซนทุกมุมครับ สวน เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสองพรรษา แล้วก็โซนทางริมทางทางออกครับ จนครบ ทุกโซนเลยครับ จากนั้นเดินทางต่อไปที่ไร่ชาแปลง สองพัน ครับ เพื่อชมพญาเสือโคร่งขาว กำลังบานเต็มที่นะครับ ส่วนสีชมพูนั้นกำลังตูมรอการเบ่งบานต่อไปครับ สวยงามอีกแบบครับ ที่ไร่ชาแปลง สองพัน ครับ จากนั้น เรากลับมารับประทานอาหารเย็นที่ จุดชมวิวซุยถังยามเย็นนะครับ จุดชมวิวซุยถัง
ถังยามเย็น
เรารับประทานอาหารเย็นกันที่นี่ครับ ก่อนที่จะเข้าไปที่พัก Pha Daeng cozy coffee and home stay บ้าน Pha Daeng ครับ
เย็นวันเย็นวันนี้นะครับ เย็นวันนี้ เอาก่อนนะเดี๋ยว รีวิวก่อน อาหารเย็นที่ จุดชมวิวซุยถัง ท่ามกลางอุณหภูมิสิบองศา อันนี้อะไรจุ๊บ
ซุปไก่ดำสวมตังปี
ซุปไก่ดำโสมตังกุย อ่าตัวนี้นะครับที่สอง คะน้าหมูกรอบ
แล้วก็ไข่กระทะ
ไข่กระทะ
แล้วก็ไข่ปิ้งจากไร่ชาสองพัน
ไข่ปิ้งจากไร่ชาสองพัน แปลงสองพันครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที จะมีเครื่องปั่นไฟนะครับข้างล่างก็จะมองเห็นวิว อำเภอฝางอย่างสวยงามครับ นี่คือ ซุยถังยามเย็น ครับ
หลังจากรับประทานอาหารเย็นแล้วเราก็เดินทางกลับมาที่พักที่บ้าน Pha Daeng ครับ บ้านพักก็ สะอาด มาก กว้างขวาง
พักที่นี่ครับวันนี้
เจ้าของใจดี มากๆบรรยากาศรอบๆเยี่ยมมากครับ พอตกเย็นมาจะ บรรยากาศดีมากๆเลยครับ
Pha Daeng cozy coffee and home stay ที่บ้าน Pha Daeng เช้าวันที่เจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เก้าองศา เช้านี้ที่ Pha Daeng เก้าองศาข้างบนน่าจะ เจ็ด ไม่เกินแปดแน่ๆฮะเนาะ เอ้ยน่าจะห้าโอ้ย เผื่อได้แม่คะนิ้งอุ้ยดอกไม้สวยๆทั้งนั้นนะครับ Pha Daeng cozy coffee and home stay นะครับอุ้ยดอกไม้สวย ที่พักสะอาด เจ้าของใจดี สวยใจดี ที่นอนนอนดีมาก มีร้านกาแฟด้วยครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป ม่อนสนซุยถังไร่ชาสองพัน นอแลครับ
ครับถึงซุยถังยามเช้า สายทานแห่งสายหมอกครับโอ้โหสุดสวยครับ
จะไปเอาตะวันขึ้นที่ ม่อนสน แต่ผ่านซุยถังแล้ว เก็บก่อนครับเก็บก่อนแล้วกลับมาเก็บอีกแปดกว่ากว่าเก้า
ชมตะวันขึ้นที่ม่อนสนครับ
ครั้งในวันที่ไม่มีหมอก
อีกครั้ง ในที่ในวันที่ไม่มีหมอก ก็สวยไปอีกแบบครับเหมือนเพลงที่ผมได้แต่งไว้ ไม่ว่าหมอกหนาหรือบางเห็นไหมครับแสงอาทิตย์ทอลงมาสวยไหมครับ สุดๆเลยครับ เอาตรงไหนครับเธอเอาตรงไหน
ไหนก็ได้
เออนั่นแหละตกไปยืนตรงนั้นเลย แสงทอพอดีเลย
ชมไร่สตรอเบอรี่และวิว
เจ็ดมกราคม หกแปด
บ้านขอบดงยามเช้าครับ
ชมวิวบ้านขอบด้งหมู่ที่สิบสี่นะครับ ไร่สตรอเบอรี่ขอบด้ง อ๋อแบ่งเขตพื้นที่ทำความสะอาดเป็นประเทศ มีเมียนมาไหม มีไทยใหญ่มีไหม มีเหรออ๋อ มาพม่าลาวอินเดีย มาเลเซียอ๋อแบ่งเขตพื้นที่ทำความสะอาด เออไปแล้วคุณครูเรียกแล้วไปลูกไป รักนะ รักนะขอบดงโอ้น่ารักนักเรียนก็น่ารักครับ
อืม หนาวหนาวหนาวนี้
หนาวนี้
ขอบดง
หนาวนี้ที่ขอบดงข้างในนะครับเดี๋ยวเราจะ
อืมไม่รู้เรื่องนะ
ออกไปแล้วครับ จับต่อเลยครับจับต่อเลย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเขตพื้นที่เขาจะดังเอานะครับ ถนนนี้ก็คงเป็นเขตพื้นที่ด้วย
ต่อด้วย ไร่สตรอเบอรี่บ้านนอแลครับ ปิดท้ายรายการที่ฐานปฏิบัติการบ้านนอแล
แปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีครับจุดชมวิวบ้านนอแล ฐานปฏิบัติการบ้านนอแลชายแดนไทยพม่า เมียนมา น้องครับถ่ายรูปคู่ให้เลยลูก ขอบคุณมากลูก เส้นทางที่ไปข้างๆฐานปฏิบัติการของเมียนมานั้นสามารถออกไปอำเภอฝางได้นะครับ ไปไร่ส้มไปอำเภอฝางได้แต่เขาก็ไม่ค่อยให้อยากให้ไปนะครับ สถานการณ์ไม่มีอะไรก็ให้ไปบ้าง ใน ชุมชน
แล้วเดินทางกลับมารับประทานอาหารเช้าที่ที่พักครับ
นี่คือ
ผาแดง Cozy Coffee and Home Stay ครับ
ถึงห้อง บ้านพัก เราแล้วนะครับที่มีกลวยตั้งอยู่ตรงกลาง เป็นทางม้าลายเพื่อเข้าโรงเรียนบ้านผาแดงครับ Cozy Coffee and Home Stay เรียบร้อย
มันแก่
โอเคครับ โอเค เราจะ ไปรับประทานอาหารเช้ากันนะครับ เจ้าของบ้านเป็นห่วงว่าบันไดหมอกเยอะลื่นให้เดินดีๆ Pha Daeng หนองบัว โอเคครับผม
ตอนนี้จะเป็นครึ่งหลังนะคะครึ่งที่สองนะคะ ในการชิงนะคะ ที่สามนะคะของกีฬาไทยแลนด์นะคะระหว่างสีเหลือง
เดี๋ยวรอทานข้าวสั่งข้าวกะเพราไข่ดาวนะครับ ลาเต้อร่อยครับไม่หวานลาเต้อร่อยเลยครับ ลาเต้อร่อยทุบเอาเลยครับ รออาหารเช้าด้วยลาเต้หนึ่งแก้วแล้วนี่ ถามว่าจะเอาอะไรอยู่นั่นแหละ มัทฉะชาเขียวก็คง เขาเรียกอะไรชาเขียวนะชาเขียวร้อนก็คงอร่อยเหมือนกันเลยเพราะว่า หน้าตาดีแล้ว ลาเต้นี่ผ่านแล้วครับ นะครับ อาหารสวัสดีปีใหม่เช่นกันนะลูกอ่าอ่าครับครับ ครับผมโอ้น่าอร่อยมาก ครับครับครับ อาหารมาส่งนะครับ โอ้โห อันนี้ โอ้โห ขอบคุณครับ ตายแล้ว อันนี้อะโวคาโด มันโถ อะโวคาโด โยเกิร์ต มะพร้าว อาหารเช้า พร้อมอะโวคาโด โยเกิร์ต มะพร้าว มันโถ โอ้โห ลาเต้แล้วก็ ชาเขียว ครับ มา ลงมือ รับประทานอาหารเช้าครับผม